ผมจำได้ว่ามีน้องคนหนึ่งทักมาหาผมในเกมครับว่าให้เล่น undead หน่อยแล้วก็มี คนดูอีกคนนึงก็บอกว่าเอา undead ยืมของที่เซอร์ที่ยืมของ undead ไปใช่ ซึ่งทั้งสองนี้เข้ามาในโหมดคลิปพากย์เพราะฉะนั้นผมจะเอามารวมกันเลยนะก็คือแบบ undead คือแบบพี่เล่น undead หน่อยก็เล่นปุ๊บมันก็พลาดกันแล้วใช่ไหมต่อมาอีกอันนึงก็คือเอาซื้อที่ยืมไปซื้อที่ยืมของไปเพราะงั้นมันก็ต้องพลาดกันแล้วเพราะงั้นเอามารวมกันเลยเนาะ
เอาล่ะฉันจะให้นายพูดภาษาอีสานและพูดภาษาไทยดีนะ
เอาภาษาอีสานก็ได้นะ
โอเคเสียงนายดูไม่เข้ากันเลยงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่
ความเดิมตอนถี่แล้ว งั้นฉันจะยืมเสียงนานะมาให้นะนานะมานี่หน่อย
ค่ะพี่ อะไรเหรอ
ท่านี้ก็เรียบร้อย
ตามนั้นพี่คะมาหาหนูหน่อย
อ่ะฮะ ว่าไง
<laughs> แค่นี้ร้องจะเป็นจะตาย เอาล่ะ daddy คะลองพูดหน่อยสิพูดสินานะสุดสวย
นานะสุดสวย
เจ้ากล้าดีอย่างไรมาอ่อยคนอื่นต่อหน้าข้าฮะ ก็ดูสิดู daddy สิกล้ามใหญ่มาก
เศร้าเศร้าเศร้าส่องสิบิน
ไอ้คะพ่อบอกอีสานละตี
ฉันพูดอยู่แต่จะพูดกับซื้อตัวเองฉันจะพูดภาษาอีสาน
โอเคโอเค
ยืมของกูแล้วก็มาคืน
เขายืมอะไรนายไปเหรอ
จักคือกัน
เอ้าว่าไงอันนี้
อยากสิถามน้องเบิ้งกะคักได้บ่นอ คันอายตายสิให้นำบ่
ไม่ฮะ
โคตรแม่งเอ้ย ไม่ได้ของมาสิคืนกู
ผมไม่ได้ยืมอะไรนะฮะ
คันโตไม่ได้ยืมแต่โตเห็นหยัง
ขโมยฮะ
เป็นเด็กเป็นเล็กหัดขโมย
ถึงผมจะขี้ขโมยแต่ผมก็สมตรอยนะ
สมโตย สมโตยลูกพ่อ
อย่าบอกนะว่าคุณพ่อผมเหรอ
ลูกพ่อ
พ่อ
สมโตยสมโตยเป็นยังไงบ้างลูกมาคุยกับพ่อก่อน
ผมทำเขาท้องแล้วก็ไม่รับผิดชอบฮะ
ลูกพ่อไอ้ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ทำตัวแย่พ่อมันจริงๆแปรงสีเขียวกูสบู่กูขันของน้ำกูไอ้มีบอกไอ้แม่งเอ้ยแปรงสีเขียวกู คือว่าแปรงสีฟ้าอันนั้นน่ะผม อย่าบอกนะว่ามึงเอาไปกัดขัดโถส้วมเรียบร้อยแล้วฮะแม่งเอ้ยแปรงสีเขียวกูแปรงสีเขียวกู ตูม แกใช่ไหมเป็นคนขโมยกกนของอันวาไป
บ้านะผมเปล่านะ
ไม่ต้องมาแก้ตัว ยอมใจซะเถอะน้ำไฟฟ้าของอาจารย์แกยังทำอะไรฉันไม่ได้
นี่แดะนะ ไม่ถึงคุณเพอร์ซีคะคือว่า
เฮ้ยนั่นมันลูกสาวลีโอดิวะรองเท้าแตะฉันหายไปเธอเอาไปใส่ใช่ไหม
ฉันเปล่านะฉันไม่ได้ใส่รองเท้าแตะของนายสักหน่อยนะ
นานะได้ข่าวว่าเอ็มมาเป็นผู้หญิง
เอาไว้เถอะนะ
เอารองเท้ามาคืนเนี่ยสิซื้อตำบักหุ่งอีกกิน
ขอโทษนะฉันไม่ได้ชอบตำบักหุ่งนะ
แล้วใครที่กูยังไม่ได้ทวงของคืนวะ
นายทวงคืนหมดทุกคนแล้วมั้งเขาแค่ไม่ให้น่ะฮิ
เลิกขโมยกางเกงในคนอื่น
อ๋อ
ไอ้เบรสตูนลูกพ่อมาคุยกันก่อน
ผมไม่เห็นจำได้เลยว่าผมชื่อเปตุช
กูลืม ทำไมถึงหนีพ่อไปอย่างนี้ล่ะลูกหมายถึงลูกของเพื่อน
คือว่าที่จริงแล้วผมน่ะ
อย่าปากไปห้ามแก้ตัวเอ้า เชียละ
อ๋อแก้ตัวยังไงล่ะทีนี้
ปุชตี้ลูกพ่อ
เฮ้ยชื่อก็ไม่เคยเหมือนกันเลย
ทำไมลูกถึงจุกเก่งขนาดนี้ไปได้ทักษะนี้มาจากใครกัน
ผมว่าพ่อกากมากกว่านะฮะ
เฮ้ยไอเด็กไม่สิ้นกินเมื่อวานซืนไอเด็กเมื่อวานน้ำนม ไอตุ๊กตาบาร์บี้ของพ่อนะลูกยืมไปเมื่อไรจะมาคืน
ผมหักขามันทิ้งแล้ว
ไอลูกอกตัญญู เฮ้ย
ผมรักพ่อนะฮะจุบุจุบุ
บุหน้ามันกับสักพักหน้ามันจะบุบไอลูก้า
อะไร
เอากางเกงในอันหวาคืนมา
อ้าว